สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School วันนี้ผมจะมาสอนท่าเล่น HIP ADDUCTOR ท่านี้เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อ abductor นะครับ หรือที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อขาหนีบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นที่ถูกต้องเล่นยังไง วิธีการเล่นนะครับ เราจะรวบตัว machine เนี่ยเข้าหาด้วยกัน จากนั้น ขึ้นควบเอาขานะครับ วางเอาไว้ในลักษณะนี้ ให้ตัวนวมเนี่ยวางอยู่ตรงหน้าขาอย่างนี้ อ้าออก ให้กล้ามเนื้อขาหนีบเราเนี่ยอ้าสุด จากนั้นมือทั้งสองข้าง จับตัวกิฟเอาไว้ กดตัวเองเอาไว้ยืดอกตัวตรง ให้ก้นติดเบาะหายใจเข้า ออกแรงบีบ machine เข้าหาตัว จังหวะบีบให้หายใจออก เกร็งค้างเล็กน้อย ค่อยๆต้าน หายใจเข้าให้กล้ามเนื้อขาหนีบเราอ้าที่สุดนะครับผม แต่ไม่ถึงกับวางน้ำหนัก ข้อควรระวังในท่านี้นะครับ คือพยายามให้เรายืดอกไว้ตลอด อย่าหลังค่อม แล้วก็ก้นเราเนี่ยจะต้องติดเบาะเอาไว้นะครับผม เพื่อให้กล้ามเนื้อขาหนีบเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ นี่ก็คือวิธีการเล่น HIP ADDUCTOR ที่ถูกต้องครับ